พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพจ่าสิบเอกอโณทัยป้องแก้วนะครับ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกับทหารกัมพูชาที่ปราสาทตาควายครับ
เวลา สี่นาฬิกาเศษของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นักรบแห่งกองพันปฏิบัติการพิเศษกรมรบพิเศษที่สามหรือชกเก้าสิบจ่าสิบเอกอโณทัยป้องแก้ว ทักหาภรรยาของเขาก่อนภารกิจสุดหินยึดเนินสามห้าศูนย์ยุทธภูมิปราสาทตาควาย คำบอกรักที่เธอตอบกลับไม่ทันเหลือเพียงคำถามที่รู้อยู่แล้วว่าจะไม่มีการตอบกลับ
ไปสวนสัตว์ไปไหมครับ
ชอบเป็นคนตลก แต่ว่าเวลาทำงานจะจริงจังหน่อย ทุกอย่างจะจริงจังทุกอย่าง <laughs> สวัสดีครับ
ช่วงชีวิตที่เปลี่ยนอย่างกระทันหันเพ็ญสิริศรีลาภา
ครับ อย่าแต่บารมี
ภรรยาของจ่าสิบเอกอโณทัยจึงเริ่มหัดขับรถได้ไม่กี่วันเพื่อไปติดต่อราชการจัดการเอกสารหลายอย่างตามสิทธิตัวเองและน้องปกป้อง
ไปเดินต่อกันครับ งานอำเภอก็เสร็จแล้ว
ลูกชายวัยสองขวบกว่า
จ้าบ๊ายบายป้องบ๊ายบา
บ๊ายบายคุณครู ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะเก่งจังเลย
ไปก่อนนะพี่ณดลณดลไม่เห็นจะร้องไห้เลยมีแต่เธอร้องไห้คนเดียว
เหตุผลที่เธอต้องทำเรื่องราวหลายอย่างให้จบโดยเร็วเพราะลูกชายสุขภาพไม่แข็งแรง สวัสดิการข้าราชการของจ่าต๋องอโณทัยช่วยให้ได้สิทธิ์การรักษา ตอนนี้ผู้เป็นแม่จึงต้องรีบให้ตัวเองได้บรรจุข้าราชการให้ลูกได้รับสิทธิ์ต่อเนื่อง
มันต้องลงยังไง เขาประชุมกันว่ามันน่าจะไม่ใช่ของที่ของเราลง
มีแผนที่วางไว้กันในอนาคตไหมครับ
มีค่ะ แก แกว่าถ้าอายุแกถึงประมาณ สักสี่สิบแกจะลาออกมาอยู่บ้าน
อืม
ไม่งั้นก็กำลัง ช่วงนี้ก็ให้แกเรียนปริญญาแล้วก็เหมือนสอบ ย้ายมาอยู่ที่ใหม่มาอยู่ใกล้ๆอุบลอะไรประมาณนี้พี่
ฮะ โอ้ลพบุรีมันก็ไกลมากเลยนะ
แก ใช่ค่ะแกอยากทำสวน
อ่า
ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้แกว่าขายของก็ได้
จ่าสิบเอกอโณทัยได้กลับบ้านแล้ว
อืม แล้วกลับมาแกก็จะพาส่วนมากแกจะพาออกไปเที่ยว
อ่า
แกก็จะทำทุกอย่างตัดหญ้า ตัดข้าวอะไรเนี่ยต้นไม้แกจะชอบแบบบ้านๆนะคะ
อ่า
ปลูกข้าวปลูกต้นไม้
ทำหลังบ้านนะ
ใช่ค่ะหลังบ้านปลูกข้าวอันนี้แกก็ทำไว้ตัดข้าวไว้ ก็รอแกมาเกี่ยว
วีรกรรมครั้งสุดท้ายกระโจนออกจากแนวกำบังยิงเปิดทางให้ตัวเองเข้าช่วยทหารที่บาดเจ็บพ้นแนวปะทะ จ่าสิบเอกอโณทัยกลับเข้าแนวรบอีกรอบ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอันสิ้นสุดการทำหน้าที่นักรบพิเศษของชายคนนี้ เพราะทุกหยาดเป็นชาติพลี นักรบอารมณ์ดีที่พี่น้องรักใคร่รอบตัวและเป็นพ่อที่แสนอบอุ่น